ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับ วันนี้พามาดูแผงข้างทางนะครับ อยู่หน้าสถานีรถไฟหัวลำโพง ใช่ไหมครับ
ต้นสำโรง
ต้นลำโพง
ต้นสำโรง
ต้นสำโรงอ๋อต้นสำโรงนะครับนครปฐม เส้นถนนยี่สิบห้ามกรานะครับนี่ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูได้นะครับ เหมือนเดิมครับ ราคาไม่แพงนะครับ แวะมาดูได้ ต้องมาช่วงสายๆหน่อยประมาณก่อนเที่ยงนะครับ นี่นะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับ ลองดูนะครับเผื่อเจอสายที่พี่ๆเพื่อนๆสะสมนะครับ วันนี้ก็มีคลิปสั้นๆนะคะ มาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ถ้าดูแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มีมีอะไรมาใหม่ไหมครับ
อะ
มีพระอะไรมาใหม่ไหมครับ
มันจะเป็นหลวงพ่อจำเนียรจะเยอะหน่อย
หลวงพ่อจำเนียรจะเยอะใช่ไหมครับอ๋อ
เออ พ่อจำเนียร
อืม ราคาไม่แพงนะครับ แวะมาชมกันได้นะครับ ให้ดูคร่าวๆตรงไหนละกัน นี่ อันนี้สวย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พระพิฆเนศ
พิฆเนศ นี่เป็นเหล็กไหล
อันนี้เหล็กไหล
อืม นี่สวย
นี่ผมเห็นคนมาถามมาเนี่ย ใครเล่นก็แวะมาดูได้นะครับ พวกเหล็กกระสาบพวกอะไรเงี้ยนะครับ